อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
ร่วมในงานพรรณไม้งามอร่ามชลครั้งที่ 7 นะครับในปีนี้นะครับก็คือประจำปี 2567 นะครับผมเองในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับวันนี้เราได้มีโอกาส เรียกว่าเหมือนกับทุกปีนะครับในเรื่องของการร่วมกันส่งเสริมเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานพรรณไม้งามอร่ามชลนะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ พันไม้งามนะครับกล้วยไม้นะครับไม้ดอกไม้ประดับนะครับซึ่งในแต่ละปีเนี่ยที่จริงแล้วเราก็มีการจัด2 ครั้งนะครับพันไม้งามแล้วก็พฤกษาตะวันออกนะครับซึ่ง ก็ได้ร่วมกันกับหลายหน่วยงานโดยเฉพาะสำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรีนะครับวิสาหกิจชุมชนไม้ดอกไม้ประดับนะครับวันนี้ท่านประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชลบุรีก็มาด้วย นะครับซึ่งจังหวัดชลบุรีของเรานั้นเราเป็นจังหวัดที่เป็นศูนย์กลางของ เศรษฐกิจในภาพรวมทุกรูปแบบก็ว่าได้นะครับเราเป็นเมืองอุตสาหกรรมเราเป็นเมืองท่องเที่ยวเราเป็นเมืองพาณิชยกรรมเป็นเมืองท่านะครับแต่สิ่งที่ชลบุรีของเรามีไม่ได้น้อยไปกว่าที่อื่นเลยก็คือภาคการเกษตร นะครับภาคการเกษตรของเราก็มีครบทุกอย่างนะครับแต่ว่าสิ่งที่เด่น นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องถือว่าชลบุรีของเราได้เป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็นำรายได้เข้าสู่ประเทศแล้วก็จังหวัดชลบุรีของเราเป็นอย่างมากก็คือเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ นะครับหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ท่านรองศาสตราจารย์ระพีสาคลิกนะครับได้นำเอากล้วยไม้ มาปลูกที่ศรีราชา จึงเป็นที่มาของไม้ดอกไม้ประดับนะครับที่บูมขึ้นมาในเขตศรีราชาและก็ของจังหวัดชลบุรีนะครับทำให้ชลบุรีของเรานั้นเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ส่งออกนะครับไม้ดอกไม้ประดับไปยังต่างประเทศเป็นจำนวนมาก นะครับวันนี้ท่านประธานวิสาหกิจได้บอกไปว่า ยังอยู่รอดได้นะครับถึงแม้จะไม่ดีนักแต่ก็ยังอยู่รอดได้ นะครับก็ถือว่า เราต้องสู้กันนะครับสู้กันต่อไปฉะนั้นเนี่ยงานพรรณไม้งามอร่ามชล ถือว่าเป็นงานหนึ่งนะครับที่เป็นการส่งเสริมพี่น้องวิสาหกิจชุมชนการเกษตรนะครับโดยเฉพาะไม้ดอกไม้ประดับ และก็มี เรียกว่าไม่ใช่แค่ไม้ดอกไม้ประดับนะครับเราจะเห็นเลยว่าภายในงาน สำหรับไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเรามีการประกวดเพื่อเป็นการที่จะยกระดับคุณภาพของไม้ดอกไม้ประดับนะครับให้มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าในงานเรายังมีผลิตภัณฑ์การเกษตรอีกมากมายนะครับเรามีการออกร้านของกลุ่มก็เรียกว่าเกษตรปราดเปรื่องนะครับ Smart Farmer กลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ด้วยนะครับ Young Smart Farmer แล้วก็พี่น้องเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านเกษตรวิสาหกิจชุมชนเกษตรทั้งหลายนะครับมาออกร้านต่างๆซึ่งถือได้ว่าเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคการเกษตรนะครับที่ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะไม้ดอกไม้ประดับนะครับเราที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้แค่ส่งออกแต่ตัวไม้ดอกไม้ประดับเท่านั้นนะครับแต่ว่าการมีไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยมันส่งเสริมไปถึง เรียกว่าบรรจุภัณฑ์หรือแม้แต่อุปกรณ์ประกอบในการ ไปใช้ในการปลูกต้นไม้กระถางนะครับการแต่งสวนต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับสามารถที่เป็นอุตสาหกรรมต่อเนื่องได้อีกด้วยนะครับรวมทั้งก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งในการจัดงานในแต่ละปีนั้นก็จะมีคนที่สนใจที่เกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยแม้ว่าอยู่ต่างจังหวัด ก็รู้ว่ามีการจัดงานและพรรณไม้งามอร่ามชลก็จะเดินทางมาชมงาน นะครับมาซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีด้วยนะครับฉะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็เลยได้มีโอกาสในการส่งเสริมงานพรรณไม้งามเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นงานสำคัญของจังหวัดชลบุรีที่จะมีต่อเนื่องต่อไป นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับนำโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีที่ได้ประกาศแนวนโยบายในการส่งเสริมทางพี่น้องเกษตรกรนะครับและก็ทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็วิสาหกิจชุมชนการเกษตรกลุ่มเกษตรกรทุกกลุ่มนะครับที่มีส่วนร่วมในการจัดงานนะครับทุกๆครั้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิสาหกิจชุมชนไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดชลบุรีนะครับที่ เป็นผู้ดำเนินการแล้วก็สามารถเนรมิต เวทีงานของเราได้อย่างงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่างานพรรณไม้งามอร่ามชลของเรานั้นก็จะประสบความสำเร็จด้วยดีเหมือนกับที่ผ่านๆมานะครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนและขอต้อนรับทุกท่านสู่งานพรรณไม้งามอร่ามชลครั้งที่ 7 นะครับณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ